สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องชอเก็บรถเกี่ยวซิ่งครับวันนี้ผ่านมาครับก็เลยมาแวะดู เจ้าช้างไวไฟนะครับ เลย พามารีวิวให้พี่น้องรถเกี่ยวครับได้ดูกันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นเจ้าช้างไวไฟ รุ่นใหม่ครับ X Series สองพันยี่สิบสองนะครับ ก็ ดู สวยงามแล้วก็แปลกตาไปจากรุ่นเก่านะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เครื่องยนต์ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องคัมมินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมดูในใบก่อนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ญี่ปุ่นครับ ยนต์นอกมีใบ ตัวนี้จะมีใบคุมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้น่าจะมีรับประกันนะครับเครื่องยนต์ใหม่แกะกล่องครับ เป็นคัมมินหรือเปล่านะครับน่าน่าใช่คัมมินนะครับตอนนี้ผมไม่เคยเห็นครับ เพราะผมไม่เคยเจอเครื่องยนต์คัมมินเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบโฮเซตครับ เดี๋ยวนี้เขาให้ท่อเป็นท่อเลสครับ ท่อข้าม กองก็เป็นกองเลยครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ กองเลสท่อเลสครับ นี่ครับท่อน้ำพุครับนี่นะครับท่อน้ำพุ ที่ทำมานะครับ ก็แก้ปัญหาได้ดีครับท่อน้ำพุนะครับตัวก่อนจะเป็นท่อ ท่อพับต่อนะครับไม่ใช่ท่อน้ำพุนะครับแต่ตัวนี้ท่อน้ำพุนะครับก็แก้ปัญหาเรื่องการท่อบาดท่อขาดอะไรได้ดีนะครับ แล้วก็มีแผ่นปิด ในตัวครับตัวนี้ ดึงขึ้นปั๊บมันก็ปิดปั๊บแล้วก็มีสลักล็อกอยู่ด้านบนครับ แล้วก็ ที่เพิ่มมาก็นี่ครับสายพานล่องคู่พัดลมครับล่องคู่ แล้วก็สับหน้าสี่เส้นนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันเลสนะครับก็จะมี เบอร์สายพานอยู่ตามข้างครับเหมือนเดิมนะครับ คอเบลดนะครับอุ้มตัวนี้เป็นอุ้มพับนะครับ อุ้มพับสวยงามครับน่าจะสองตันห้าครับ ส่วนปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มเบอร์ยี่สิบสามครับอีตันยี่สิบสามนะครับผม แล้วก็บางคนบางคนเลสนะครับตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ ท็อปแต่ว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตู้แอร์นะครับ ตัวเดินใหม่นะครับตัวนี้ นี่ครับ ของเกษตรพัฒนาครับตัวเดินใหม่ครับ เฟืองบาเกตตัวนี้ น่าจะยี่สิบยี่สิบเจ็ดฟันนะครับ ตัวเดินสิบสองนะครับ มันเลอล่างก็ สิบลูกครับสาม หกเก้าสิบลูกครับข้างบนสองครับโซ่สี่สิบแปดข้อครับ เป็นไมแท็กสปริงนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับช่วงล่าง คานใหญ่คานสูงครับ แล้วก็มียกเสานี่ขึ้นอีกนะครับนี่ ตัวนี้หน้าไปเกี่ยวข้าวโพดนะครับเพราะว่ายกคานตู้ขึ้นแล้วนะครับ หน้าไปเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ส่วนกระบอกไฮดรอลิกก็ยกคอก็ย้ายไว้บนครับ นี่ครับหม้อลมเลสนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าช้างสีเขียวครับบันไดก็เป็นบันไดเลสนะครับตัวนี้ นะครับผม คอเลสจับน็อตนะครับ เกลียวดันครับปากเกลียวประมาณสามเมตรสิบห้านะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็หน้ากากเลสเบาะซิ่งนะครับตัวนี้ ก็มีแปลกตาครับ เดี๋ยวพาขึ้นดูด้านบนครับขออนุญาตนะครับผม นี่ก็ขออนุญาตเขาพี่เขาเข้ามาถ่ายแล้วนะครับพี่เขาก็ให้ถ่ายได้นะครับ โอ้คมมากครับ ขออนุญาตก่อนแป๊บนึง ฝาตู้ก็เป็นพับนะครับฝาตู้พับ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะครับ ครับนี่ครับเจ้าช้างระบบสายพานเขาครับ จะแยกฝั่งกันเลยนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายดูแลง่ายครับเจ้าช้าง นี่ครับก็เป็นระบบ control นะครับผม นี่ control คู่หน้าครับแล้วก็มีกุญแจพวกสวิตช์ไฟครับแล้วก็วัดรอบ วัดอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่เป็นแผงฟิวส์นะครับ ครับผม มีรังเครื่องมือครับอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะพาขึ้นไปดูไอ้ อุ้มนะครับ อยู่ชิดเลยครับ นะครับผม มันจะเป็นท่อพับขึ้นปิดเลยนะครับจะมีสลักล็อกนะครับ แล้วก็มี ตัวค้ำท่ออยู่ใต้อุ้มนะครับ ตัวนี้ก็สวยดีนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่มีเสาค้ำท่อครับน่าจะยกขึ้นตั้งเลยนะครับ แล้วก็ท่อปล่อยข้าวก็ สองท่อนนะครับตัวใหม่สองท่อนตัวนี้ตู้น่าจะห้าฟุตห้าฟุตแปดนะครับหรือห้าฟุตห้าห้าฟุตแปดเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนี้นะครับ ท้ายเป็นท้ายเลสนะครับ ทางบนก็เป็นทางเลสทางไฮดรอลิกนะครับ สวยงามครับคันนี้ ครอบสายพานก็เป็นครอบเลสสายพานก็ หกเส้นครับตัวใหม่ทำมาหกเส้นนะครับ นี่ครับ ระบบดูโล่งครับ ปล่องฟางใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นตอหม้อเลสนะครับ ย้ายมอเตอร์ปล่อยข้าวไว้ด้านล่างครับเพื่อหลบกิ่งไม้นะครับ หม้อออยก็อยู่ข้างนะครับ ฝาครอบเลสเหมือนเดิมนะครับ ถังไฮดรอลิกด้านล่างก็เป็นถังเลสนะครับ มาตรฐานสวยงามครับแล้วก็มีตัวจามลมครับ ถังลมใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ครับ สายพานตู้ครับปลดง่ายครับ หกเส้นนะครับทำมาเพิ่มหกเส้น ก็มันจะดูแลง่ายครับ service ง่ายครับผม นี่ครับ ครอบเลสนะครับตัวนี้สายพาน บางสายพานเป็นครอบเลสนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยดีครับใครสนใจก็ลองมาเข้ามาดูที่ศูนย์ อันนี้อยู่เกษตรพิสัยร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ ดูโล่งดีครับ เจ้าช้างก็ขับง่ายดูแลง่ายนะครับ ประมาณนี้ครับความสวยงามนะครับ คันนี้ก็เหมือนกับคันเขียวครับคันนี้ นะครับคันคันแดงกับคันเขียวนี่สเปคเดียวกันเลยนะครับผมว่า เขามีทำคอมาเป็นสองระบบนะครับนี่ครับ คือทำปากน็อกดาวน์มาเกี่ยวโพดได้เลยครับไม่ต้องไปตัดต่อไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับคือยก ถอดน็อตออกยกออกครับ เกี่ยวโพดได้เลยนะครับ ก็สองคันนี้ก็ คล้ายกันนะครับไม่มีอะไรมาก เพียงมันต่างแค่ที่สีครับสองคันนี้ก็เครื่องก็ เครื่องเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับสองคันนี้นะครับผม สีแดงก็สวยครับสีเขียวก็สวย แต่ว่าไม่มีตัวใหญ่สีน้ำเงินนะครับผมชอบมากเลยสีน้ำเงิน ตัวนี้ก็เป็นปั๊มแฝด อันนี้เป็นปั๊มแฝดเบอร์ยี่สิบสองครับตัวนั้นเบอร์ยี่สิบสามครับ อันนี้ต่างกันแค่ที่ปั๊มครับ มอเตอร์อีตันนะครับเหมือนกันทั้งสองคันนะครับ นี่ครับ คันนี้จะต่างกันแค่ที่ ปั๊มนะครับ โดยรวมแล้วก็เหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีอะไรต่างกันนะครับต่างกันแค่ที่ว่าปั๊มตอนนี้ตอนนั้นตอนนั้นยี่สิบสามอันนี้ยี่สิบสองครับ เครื่องก็ เป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับต่างกันแค่ที่ปั๊มนะครับ คันนู้นปั๊มใหญ่อีกครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวดัก น้ำมันนะครับดัก เศษฝุ่นที่มันไม่สะอาดนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนกันหมดนะครับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับครับไว้พาเข้าไปอู่ไหนครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ